ได้ไหมพี่จะทำห้องเก็บสารเคมีให้หน่อยแต่พอขอไปเสนอราคาผู้รับเหมาก็โคตรแพงเลยทำยังไงพี่ ก่อนอื่นนะครับมิสเตอร์ประคองขอย้ำไว้ก่อนว่า คลิปนี้นะครับ ทำสำหรับการที่จะก่อสร้างห้องเก็บสารเคมีที่มีความกว้างนะครับไม่เกิน30 เมตรและก็ยาวไม่เกิน40 เมตรเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดจะทำห้องใหญ่กว่านั้นเนี่ยต้องไปรีวิวเรื่องข้อกฎหมายอีกทีนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ย ที่มิสเตอร์ประคองนำเสนอวันนี้อาจจะไม่ครอบคลุมนะครับขอเรียนไว้ก่อนนะครับข้อกำหนดด้านกฎหมายเป็นลำดับที่1เลยต้องให้ความสำคัญนะครับ มิสเตอร์ประคองไปรวบรวมมานิดหน่อยนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับก็คือมีอยู่4ข้อบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับว่าด้วยของกรมโรงงาน2ข้อนะครับแล้วก็ ของกระทรวงอุตสาหกรรมอีก2ข้อเป็น4ข้อถ้ายังไงเพื่อนๆลองไปกดหาข้อมูลอยู่ในเน็ตดูใน Google ดูนะครับจะทราบนะครับ วันนี้มิสเตอร์ประคองจะเน้นการนำเสนองานโครงสร้างและวิศวกรรมเท่านั้นนะครับก็ไปรวบรวมมาจากประสบการณ์ที่เคยทำจริงด้วยนะครับก็รีวิวไอ้10ข้อนี่แหละแล้วก็ไปประสานงานกับกนอ.นะครับก็คือการนิคมแห่งประเทศไทยนะครับ ไอ้10ข้อนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปไล่กันทีละข้อนะครับข้อที่1นะครับเป็นเรื่องโครงสร้างนะครับกำแพงและผนังกันไฟนะครับในกฎหมายไม่ได้ระบุว่าจะกันไฟได้กี่ชั่วโมงนะครับและเนื่องด้วยกรณีตัวอย่างที่ผมกำหนดมาเมื่อกี้ที่ว่ากว้าง30 เมตรและยาวไม่เกิน40 เมตรนะครับมันทำให้พื้นที่โดยรวมเนี่ยไม่เกิน 1,200 ตารางเมตรนะครับมันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปรีวิวกฎหมายที่ว่าด้วยกำแพงและผนังกันไฟข้ออื่นนะมานะครับข้อที่2นะครับว่าด้วยเรื่องพื้นนะครับก็มีความแข็งแรงทนทานเรียบนะครับและในกรณีที่พื้นเนี่ยใช้เก็บวัสดุที่ไวไฟนะครับไม่เกิดไฟฟ้าสถิตนะครับและ ไม่นำไฟฟ้านะครับไม่มีรอยแตกร้าวไม่ดูดซับของเหลวนะครับพื้นต้องเรียบ ถ้าที่มิสเตอร์ประคองเสนอคือว่ามันดูอีพ็อกซี่เนาะง่ายๆเลยนะเคลือบผิวไม่ให้สารเคมีที่เป็นของเหลวนี่ซึมผ่าน พื้นลงไปได้ข้อที่3ว่าด้วยประตูและทางออกฉุกเฉินครับอย่างน้อยต้องมีประตูทางออก2ทางนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับทางออกประตูฉุกเฉินเนี่ยต้องมีไฟฉุกเฉินแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าจะออกไปทางไหนนะครับสำหรับประตูนะครับประตูต้องเป็นประตูกันไฟนะครับ ข้อที่4และว่าด้วยเรื่องหลังคานะครับหลังคาแน่นอนว่าต้องออกแบบให้เป็น มีการระบายอากาศที่ดี ต้องสามารถระบายควันขณะเกิดเพลิงไหม้ได้ด้วยนะครับ ข้อที่ 5 แล้วก็คือระบบระบายอากาศ อันนี้ก็จำเป็นจะต้องมีนะครับ ทางกฎหมายก็กำหนดไว้ 2 ลักษณะนะครับ ก็คือวิธีธรรมชาติ และก็วิธีทางกลนะครับ ช่างเขาเรียกว่าหลังคากรงนกนั่นเอง อันนี้คือเป็นวิธีธรรมชาตินะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นวิธีทางกล ทางกลคือการเพิ่มพัดลม การ เพิ่มเครื่องจักรกลเข้ามานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องเป็นผู้ออกแบบที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ หมายถึงว่าเข้าใจระบบระบายอากาศได้ดี ระบบ air change ระบบถ่ายเทอากาศได้ดี แล้วก็ออกแบบมาเลือกใช้พัดลมขนาดเท่าไหร่นะครับ แน่นอนนะครับ วัสดุที่มาทำพัดลมหมายถึงว่า ก็ต้องเป็นไทที่กันระเบิดนะครับ เพราะอยู่ในห้องที่เป็นที่เก็บสารเคมีนะต่อไปข้อที่ 6 ว่าในเรื่องไฟฟ้าและระบบแสงสว่างนะครับ แน่นอนว่าอุปกรณ์ทั้งหมดก็ต้องเป็นการระเบิดครับถัดมาข้อที่ 7 แล้วนะครับ ก็คือระบบป้องกันฟ้าผ่านะครับ แน่นอนบางครั้งว่าเราไปสร้างห้องเคมีเนี่ยมันอยู่ในอาคารเดิมที่เป็นอาคารหลังใหญ่ บางทีก็จะมีระบบป้องกันฟ้าผ่าอยู่ข้างบนอยู่แล้ว แต่ยังไงให้รีเช็คอีกรอบก็คือว่า ในรัศมี 30 เมตร จากหลักล่อฟ้าเนี่ยยังอยู่ในรัศมีนั้นไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ ข้อที่ 8 นะครับ ก็คือระบบเตือนภัย ก็เตือนอะไรบ้างครับ เตือนแก๊สรั่ว เตือนเพลิงไหม้นะครับ แล้วก็มีปุ่มกด เตือนโดยคนเนี่ยในทุกๆระยะ 30 เมตรนะครับ ข้อ 9 นะครับว่าในเรื่องการระงับอัคคีภัยนะครับ ก็คืออุปกรณ์ดับเพลิงนั่นเอง แน่นอนว่าต้องมีนะครับในพื้นที่ในอาคารนะครับ ต้องเลือกสารดับเพลิงให้ถูกต้องกับสารเคมีที่เราใช้นะครับ อันนี้ ต้องว่ากันเคส by เคส เพราะว่าต้องเปรียบเทียบกับสารเคมีที่เราเก็บรักษาว่าสารดับเพลิงประเภทอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาถังแดงก็ใช้ได้เป็นไปไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องคอยตรวจสอบอย่างดีนะครับ ก่อนว่าจะซื้อถังดับเพลิงประเภทอะไรนะครับ ตรงกับสารเคมีเราหรือเปล่า นี่ข้อที่ 10 แล้วนะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ระบบกักเก็บน้ำ ที่เกิดจากการดับเพลิงข้อที่ 9 เมื่อกี้นะครับ ต้องเพื่อว่ากักเก็บน้ำไม่ให้ไหลไปสู่คลองสาธารณะนะครับ ในข้อกฎหมายไม่ได้ระบุว่าจะต้องทำบ่อพักขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่แน่นอนว่าจะต้องรบกวนวิศวกรออกแบบ ระบบ ดับเพลิงเนี่ยดูว่าหัวสปริงเกอร์เนี่ยมีอัตราการไหลเท่าไหร่ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาคิดปริมาตรบ่อกลับคืนไป นี้ที่มิสเตอร์ประคองบอกว่าเอ๊ะช่วยสร้างให้มันประหยัดหน่อยเนี่ยแล้วจะประหยัดยังไงล่ะมิสเตอร์ประคองข้อกำหนดเยอะแยะไปหมดเลย วิธีประหยัดก็คือว่าในกรณีที่เราไปก่อสร้างห้องเก็บสารเคมีในอาคารเดิมที่ใหญ่กว่าอาคารใหม่ที่เราไปสร้างเนี่ยครับ ก็ recheck ระบบเมื่อกี้ที่ว่าด้วยข้อกฎหมายทั้ง 10 ข้อเนี่ย ว่าอันไหนที่สามารถใช้ร่วมกันได้เราก็ไม่ต้องสร้างใหม่ ทางมิสเตอร์ประคองเนี่ยเคยผิดพลาดถึงขนาดว่าต้องรื้ออาคารเลยนะครับ เนื่องด้วยว่า ทำผิดข้อกฎหมาย กรณีตัวอย่างของมิสเตอร์ประคองคือผิดกฎหมายของการนิคมนะครับว่าอาคารเนี่ยระยะล่นระยะจากรั้วเนี่ยมันผิดไป วิศวกรโยธานะครับระดับสามัญขึ้นไปนะครับวิศวกรไฟฟ้าระดับสามัญขึ้นไปวิศวกรเครื่องกลระดับสามัญขึ้นไป ทั้ง3ท่านนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมาเซ็นร่วมกันนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ที่ชื่อว่าผู้รับเหมาเอาสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเป็นผู้รับเหมาที่มีจิตสำนึกมีจิตวิญญาณการทำงานยึดตามหลักสไตล์ญี่ปุ่น เพื่อการพัฒนาของประเทศไทยนะครับถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆท่านไหนถูกใจให้กำลังใจนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับทางผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาเพื่อนำเสนอรวบรวมข้อมูลสั้นๆดูเข้าใจง่ายๆยังไงวันนี้มิสเตอร์ประคองขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ